ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับ หลักหน่วย2สูตรวันชัย สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1และก็สูตรที่2ก็แบ่งปันชูน7 ชูน7ชูน8ชูน7ชูน8นะท่านผู้ชม แบ่งปันชูน2ตัวนะ7890กับ4678ชูน78ต่อไป ครับผมใบนี้ครับคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มใหญ่ผา01 02 04 01 02 04 05 08 31 32 34 35 38 61 62 64 65 68 71 72 74 75 78 91 92 94 95 98คู่ท้ายบนล่าง ต่อไปครับ10หน่วยบน10หน่วยบน10หน่วยบนนะ2 3 4 2 3 4 2 3แล้วก็4ท่านผู้ชม2 3 4 ในทันที่แล้ว567นะวิ่ง110หน่วย วิ่ง110หน่วยแบบ3ตัว2 3 4ต่อไปกระผมใบนี้แนวทางบนล่าง เบ่งปาน3นะเบ่งปาน3ตัวเดียว เบ่งปานตัวเดียว3เบ่งปาน3ตัวเดียวนะ ไปต่อครับผม สายใต้สายใต้ ก็แบ่งปันอดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ267 267นะ267 267เดี๋ยวท่านที่แล้ว47เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน267ต่อไปครับผมใบนี้อ.พงค์ ชุดเด่น2ตัวล่างชุดเน้นนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน73 73ท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผมเจ้าของแนวทางก็เบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน59 54 52 58 3550ชุดสรุป2ตัวล่าง54 59 52 58 3550 แบ่งปัน6คู่นะแบ่งปัน6คู่ ต่อไปครับผมใบนี้หลักสิบหลักสิบท่านผู้ชม หลักสิบ เราไปชมอดีตที่แล้วนะ ชน3ตัวเดียว ท่านผู้ชม อดีตที่แล้วชน4ตัวเดียวนะไม่ใช่3นะชน4ตัวเดียวนะ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะชน3 4 7แล้วก็14ชน4ตัวเดียวนะชน4ตัวเดียว ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน03กับ36ชน3ชน3ตัวเดียวนะ03แล้วก็36ชน3ต่อไปครับผมใบนี้ Weera.yo Weera.yo วิ่งบนล่างนะ Weera.yo วิ่งบนล่าง ก็แบ่งปัน620 602 206 062 026 20 02 62 26 06 60นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ10หน่วยแบบ4ตัว10หน่วยแบบ4ตัว อดีตก็ผ่านยาวๆนะ นินานินา เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ2359 2359นะ2359 2359เดี๋ยวทันที่แล้ว0245เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน2359ต่อไปครับผมใบนี้แบ่งปันเดี๋ยวทัน ชุดบนล่างอดีตผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับ583และก็93 583แล้วก็93 583แล้วก็93ต่อไปครับผมใบนี้เบ่งปานทาน บนล่างอดีตผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับ2ตัวเดียว241 241คู่เดียวล่าง74วิ่ง7นะวิ่งบน2วิ่งล่าง7ต่อไปครับผมใบนี้เด่นล่าง เบ่งปันเด่น7อดีตที่แล้วในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน4ตัวเดียว ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน4ตัวเดียวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับยายผา เบ่งปัน วิ่ง วิ่งนะวิ่ง ตัวเดียววิ่งตัวเดียว2แนวทางที่แล้ววิ่ง7แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันวิ่ง 2นะ อดีตที่แล้วผ่านนะอดีตที่แล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ใบนี้ครับยายผา เบ่งปันกลุ่มวิน0239 302 092 902 392 390คู่2ตัว0292 72 32 62นะ คู่2ตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งบนนะวิ่งบน ก็เบ่งปันวิ่ง6ตัวเดียวหลัก10 63 69 03 09 65เน้น63 69 369 963นะ369 963 ต่อไปครับผมใบนี้อ.พงค์ เบ่งปันแนวทางชุด2ตัวบนชุดสรุปนะ7584จับคู่กับ57 7584จับคู่24 28 54 57 53 59 72 25ชุดสรุป2ตัวบนนะ ชุดสรุป2ตัวบน ต่อไปครับผมใบนี้ ครับ ชุด2ตัวบนได้ตังค์68 69 76 70 78 80 89 90 99แบ่งปัน9คู่นะ แบ่งปัน9คู่ แบ่งปัน9คู่ ต่อไปครับผมใบนี้นะใบนี้ก็เป็นแนวทาง เต้ม2ตัวล่างนะเต้ม2ตัวล่าง3 4 6 7 3 4 6 7นะ3 4 6 7ในทันที่แล้วก็ผ่านเต็ม0นะผ่านเต็ม0ต่อไปครับชุดเดียวพฤหัส209 209 209ต่อไปครับผมใบนี้ครับ110หน่วยแบบ3ตัวท่านผู้ชมวิ่งนะ ในทันใหม่นี้ครับ1 2 3 1 2แล้วก็3นะ110หน่วย นะ110หน่วย ในทันที่แล้ว3 4 5 ผ่าน 4 ผ่าน 5ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยชูน2สูตรนะ3สูตรนะชูน2ชูน2นะ หลัก ร้อย3สูตรชูน2นะ หลักร้อยชูน2ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง ก็แบ่งปัน90กับ4จับคู่90 9 4 0 4 9 4 9 0 0 4นะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง110หน่วยแบบ4ตัว1357อดีตที่แล้วหลุดไปนะ ก็มีหลุดมีผ่านบ้างนะ มีหลุดมีผ่านบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทาง แต้ม2ตัวล่าง แต้ม2ตัวล่าง อดีตก็ผ่านยาวๆนะ แต่ก็มีหลุดบ้างเนาะ ในตอนใหม่นี้ครับแต้ม1แต้ม3แต้ม0เต็ม1เต็ม3เต็ม0 3ตัว3แต้มนะ3ตัว3แต้ม ต่อไปครับผมใบนี้ คู่2ตัวบนนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ในตอนใหม่นี้ครับ30 32 36 50 52 56 70 72 74 76 77 78 7 78 97นะ คู่2ตัวท่านผู้ชม คู่2ตัวบนนะ ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่างอดีตผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับ37 38 30 67 68 60เบ่งปัน6คู่ เบ่งปัน6คู่ ต่อไปครับผมใบนี้3ตัวบนนะ อดีตผ่านเดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ524 525 624 625เดี๋ยวท่านที่ผ่านมาก็ผ่านตรองนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปาน4ชุดเบ่งปาน4ชุด ไม่นี่ครับ3ตัว277 278 277 278 277 278นะ ถ้าว่าชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม